อันนี้แปลกเคสตัดดีนี้ท่านเป็นข้าราชการบำนาญ <Okay. S 1> ประเเษียณไปแล้วหลายปีแต่ว่าป่วยเป็นมะเร็งลำไส, <Okay. S 1> เเำส้เป็นมะเร็งลำไส้เขาไปรักษาตัวที่ต่างจังหวัด ดูเหมือนลำปากมั้งทางเหนืออากาศมันดีนะแต่แถวนั้นนะไปอยู่กับหมู่ญาติก็ป่วยไข้เป็นอย่างนั้นต่อมาวิบากกรรมมาท่านเขาเกิดความเบื่อหน่ายสังขารร่างกายเนะี่ยรักษา่าไยมันก็ไม่หายสักทีทุกทรมานด้วยแล้วทำอให้ คนอื่นก็ลำบากไปด้วยทำให้ภรรยาทำให้หมู่ญาติลำบากก็เกรงใจเขาเนะี่ยเลยคิดสั้นเพราะวิบากกรรมตามมาทันนะไปผูกคอตายที่เตียง<อ>เตียงสองชั้น<อ>ก็สมหวัง,งดังใจคือตายได้หมู่ญาติเองก็ตกใจเลยอ้อ ทำไมเป็นอย่างนี้เลย,ยก็จะยอนปลดกอนลงมาแต่ก่อนที่ท่านจะละโลกเคยทำบุญสร้างพระธรรมกายไปจำตัวแล้วก็ล่าสุดไปทำบุญใหญ่คือกระถินพระราชมาห้าร้อยบาทเพราะว่าท่านไม่ค่อยถนัดจะทำบุญถนัดตีกอล์ฟก็ไปเที่ยวต่างประเทศ รู้สึกมันให้ความบันเทิงใจดี <Okay. S 1> ก็คิดว่าเอออย่างนี้ก็เป็นคนดีแบบธรรมดา <Okay. S 1> พอแล้วไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไม่ทำอะไรใคร <Okay. S 1> ส่วนมากไม่ใช่ส่วนมากแต่บางคนคิดอย่างนี้นะ <Okay. S 1> เออแล้วก็ไปไปเบียด K, <Okay. S 1> เบียนใครมันเห็นเป็นลบกกงไงไม่ทำอะไรผิดกฎหมายแล้วก็ก็น่าจะโอเคแล้วนะ <Okay. S 1> ไปทำบุญเน่อมักจะทำกันอย่างเนี้ย ซึ่งในที่นี้บางคนคงเคยพอพูดถึงเรื่องทำบุญเอาไปห้าบาทบาทสิบาทร้อยหนึง่งเพราะมันคุณอย่างนั้นแล้วก็เห็นมันอย่างนั้นเงินแต่ถ้าไปเที่ยวเอาหมื่นบาทสองหมื่นสามหมื่แนแสนนึ่งกับไปกันได้หรือจะไปทำอะไรทําไมเป็นบุญแล้วก็ทำจ่ายได้เยอะเห็นไหมชิงช่วงกับช่วงริงเนี่ยเขาเขาช่วงชิงเอาไปเนี่ยเอาไปอย่างอื่นที่มันไม่เกิปดประโยชน์เป็นบุญ ใช้บุญเก่าให้มันหมดไปแต่ไม่มีบุญใหม่เกิดขึ้นแต่พอจะมาจริงช่วงทำบุญก็นิดเดียวได้อยเดียวท่านก็เป็นอย่างนี้แหละทีนี้ก็ะผูกคอตายเรื่องตรงนี้เราจะต้องศึกษากันอีกเยอะทีเดียวในรายการฝันในฝันเนี่เรื่องฝันได้ฝันนะรเราทุกครั้งเคสตด,ดี้เรื่องฝันในฝันลหยฟังก่อนนั่งธรรมะแต่ลหยฟังเฉพาะ โลกพระราชครับนักเรียนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันเท่านั้นเราจะเราคงเคยได้ยินที่ผ่านมาพอผูกขอตายเนี่ยเชือกมันจะลัดคอออกไปด้วยกับกายละเอียดแต่ท่านนี้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีเชือกเพราะบุญห้าร้อยบาทนั่นแหละก็เดินตะวเตอยู่ในบ้านเจ็ดวัน แต่วันแรกก็ได้น้องภรรยานะ่ยซึ่งเป็นคนใจบุญพยายามจะชักชวนพี่สาวพี่เขยให้สร้างบุญตลอดแต่ก็ททำแบบไม่ค่อยจะเข้าใจแล้วก็ทำทำมาพูดในห้องนั้นเนะ่เพราะรู้ในี่ได้เป็นนักเรียนอนุบาลฝันนี่ฝันแล้วว่าตาตายางี้จะอยู่ในบ้านเเจ็ดวัน พี่ต้องทํานึกถึงบุญเนะนึกอย่างนั้นอย่างนี้ oh. ระโถททำบุญยังทำไม่อยวเป็นจะให้ไปนึกถึงบุญ <c oughs> ใจมันหมองๆอ,อยู่ <c oughs> นึกิ่งออกไปตอนมีชีวิตยังพูดไม่รู้เรื่อง <c oughs> ตายไปด้วยใจที่หมองนั <c oughs> ่นถ้าจะไปรู้เรื่องอย่างไง <c oughs> นี่เป็นความน่ารักของญาตินะ <c oughs> ที่มีญาติถือว่ามีบุญระดับหนึ่งที่มีญาติพูดอะไรต่าง โอกาสอย่างนี้หายากส่วนมากทำกันไม่เป็นแต่ว่าผู้ให้ให้เป็นแต่ผู้รับคือผู้ตายรับไม่เป็นใจมอหมอก็วนๆอยู่เจ็ดวันพอเจ็ดวันก็พอครบตรีทูดก็มาเลยทูดทั้งสามมานุ่งอยากลังสีแดงคนหน้าคนหนึ่งกับลูกน้องทั้งสองมาลูกน้องก็คล้องแขนแล้วก็ขัดขืนไม่ไปก็ต้องคล้องแขน ถ้าไม่ขัดขืนก็เดินตามแต่ถ้าหากว่าขัดขืนมากเขารู้นะทูตทั้งสามเขออาจะเตรียมโซ่ตรวนมาอะไรทุกอย่างมาให้กลัวนะแต่นี่ก็แค่ขัดขืนขัดขืนก็พาไปยม,มโลกไปก็ไปนั่งคุกเข่าอยู่ข้างหน้าบัลังตรงนั้นน,ะนี่รัดไปเลยนะอยายมราชก็ ถามเป็นปกติเหมือนทุกๆคนสอบประวัตินี่อโซวานสซวานในเลขาฮะ,ะทำไมเขาถึงผูกคอตายเนี่ยไปดูโอของเก่าตามมาี oh. มบากกรรมเก่าชาติในอดีต <Okay. S 1> เคยเป็นมหาหมตาด <Okay. S 1> พิพากษา oh. คนไม่ผิดไห้ติดตารางเนี่ย ไอคนติดมันไม่มีอารมณ์อยู่ในคุก <Okay. S 1> มันก็เลยผูกคอตายตัด oh. สินคนไม่ผิดที่ติดคุก oh. แต่อ้คนติดมันม,มีอารมณ์อยู่มันก็ผูกคอตายเพราะ้นวิบากนี้ก็ติดมาเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาก็ไอสิ่งนี้มันก็ไปกระตุ้นให้คิด <Okay. S 1> ให้นึกว่าเออเราหนีโลกร้ายอย่างนี้โดยวิธีการอย่างนี้ดีกว่า ไอ้ไม่คิดสั้นๆ <Okay. S 1> ไม่รู้วันนีเสือป่าจะละเข้าะะเ่าคซึงตัวใหญ่กว่าเดินนึงเยอะ <Okay. S 1> นี่ไอ้ตรงนี้นะมนุษย์ไม่ค่อยจะรู้กันนะใน <Okay. S 1> กว่าเออตรงนี้มันพ้นๆไปแต่พ้นไปแล้วเจออะไรนี่ิ <Okay. S 1> คือเข้าใจว่าพ้นจากตรงนี้ไปแล้วจะดี <Okay. S 1> จะสบาย <Okay. S 1> ใช่ไหม <Okay. S 1> แต่ความจริงมันไม่อย่างนั้นถ้ามันไม่มีเอกฎแห่งกรรม มันบังคับอยู่แล้วก็จะทำแล้วก็ทำไปเถอะจะผูก็อตายกินยาตายยิงตัวตายหรือกินโอเลี้ยงตายหรืออะไรก็แล้วแต่ตามสะดวก <c oughs> จะไปจะแต่มันไม่อย่างงั้นเลย <c oughs> เพราะการที่จะฆ่าตัวตายได้นี่ต้องใช้กำลังใจมาก <c oughs> ต้องใช้ความหมองเนี่ยความไม่รู้เนี่ยมากกว่าปกติมากกว่าฆ่าคนอื่น คนเราเนะี่งต้องรักตัวเราถ้าเบิดหน่ายตัวเราขนาดนี้เนี่ยไม่ได้ถ้าร่างกายมนุษย์เนียเขามีเอาไว้สำหรับสร้างบารมี <Okay. S 1> แม้คนเหลือแค่ครึ่งตัวเรายังเหลือต่วศูนย์กลางกายอยู่ <Okay. S 1> ยังสามารถปัดกวาดเท็ดสูให้มันสะอาดใ <Okay. S 1> สๆเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้ <Okay. S 1> เพราะฉะนั้นท่าภาษาอะไรมีทั้งตัว <Okay. S 1> แค่ป่วยแค่ลำไส้ แค่นั้นนะยังเหลือตั้งเยอะคนก็ดูงหนอก็ดูไม่ออกเขาก็ดูครบเพราะนีมันเป็นข้างในถ้าอยากตายตอนนั้นมันมีวิธีการแบบอริยะไม่ต้องไปผูคอตายหรอกล้วเป็นกุศลด้วยนั่งข้อที่เลยไม่ได้ตายเถอะคเออมันก็ไม่เอาสิอีกนั่งสมาธิก็ไปเลยครับไม่ได้ตายเถอะครัหนึ่ง ไตายสักทีฉันเองสองข่าวในหลวงปู่นะครับอ่าฉันเองสองข่าวไม่ได้ตายเธอะนิ่งถึงเวลาก็ได้ทุกทีเห็นไหม่ตนว่าถึงเวลาก็ได้ถ้าไม่ถึงเวลามก็ไม่ได้นี่นะถ้าใครจะฆ่าตัวตายนี่มันมีทางออกงี้นะมานั่งเลยใจหยุดนิ่งๆไม่ได้ตายเธอะไอ้บางคนจะฆ่าตัวตายนะที่เมืองการ พอใจพระคุณลวงพ่พตอตาชิวอะไลยฟังว่ายมพ่อท่านไปเจอทีนี้มันท่าไหนก็ไม่รู้นะเขาไปกินอน้ำผลไม้หรืออะไรกันไม่รู้กำลังจะแขวนคออยู่แล้วนะที่ต้นไม้ท้องเสียอ้ไม่มีลมตายดียวเดี๋เของน้ำก่นอนเดี๋ยวไม่สวยเออ มนุษย์นี่เอาใจยากจัง <laughs> ทำไมมันอย่างนี้ <laughs> ทำไมเอาใจยากจังเลยอือแย่จังเลยจะตายเราวดีอเ้องน้ำก <laughs> อย่างงี้ก็มีในโลกนะ <laughs> เออเออเนี่ยเป็นอย่างงี้เพราะนั้นมีบาทเนี่ยตัดสินคดีความผิด okay. กับคนที่ไม่ผิดพอนแนกก็มาอยู่ที่คุกข่าวจุน,น้าพระยายโยมระนี่เจ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยหลายที่เป็นมะเรงอย่างนี้เพราะก,กรรมปานาธิบาตเปิดดูสิ oh. อ๋อพบในอดีตเป็นทหารเก่า oh. อืมนะั่นแหะแทงเขาโดยอาวุธที่ทอง oh. ตรงนั้นไอ้ที่เป็นนั่นแหละเพราะนะ้นวิบากเก่าสองมนนันมาเจอเขา อาชาตินี้เอาไปดูบัญชีบุญที่สวรเลยค่ะบุญก็ะทำมาค่อยเป็นโอ้ตั้งเยอะแน่พระหนึ่งองค์ครับอีกห้าร้อยบาทอ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็บุญอันนีนน้ถึงแม้ทำน้อยแต่ได้มากอเอาไปเกิดในโลกมนุษย์ห<อ>ลักนณิ้ก็ให้โอวาดนี่นะเจ้าจะไปเกิดในเมืองมนุษย์อย่าไปทำอย่างนี้นะตั้งทำแต่ความดี ไอ้ตารักษาศีลเจริญภาวนาความชั่วจะไปทําอะไรตั้ง่อบรมก็ไปสรุปออกมาในรูปอย่างนี้ครับแล้วก็ไอ้เจ้าหน้าที่พาไปที่าลาที่จะไปส่งคนในเมืองมนุษย์แต่ยังไม่ได้ไปเลยยังอยู่แถวๆนั้นอยู่เนะี่ยอ๋อยังอยู่อย่างนั้นก็ยังดีครับนี่บุญกระถินพระราชห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทอย่างอย่างนั้นนะไม่งั้นนนะโนดอ,อีกยาวทีเดียวหละ นี่ครับบุญพระธรรมกายไปจำตัวและบุญหมู่ญาติญ <Okay. S 2> าติก็ดีเหลือเกินทำไปทีไรก็นึกถึงทุกที oh. บุญก็ไปว่าบวาบวบวบ oh. ตรงนั้นนี่ <Okay. S 2> หลายหลายบุญมารวมกัน <Okay. S 2> เพราะบุญที่หมู่ญาติทำทำถ,ถูกหลักวิชาแล้วก็ถูกเนื้อนาบุญ <Okay. S 2> มหาศาลเพราะนึกปฏิสูรไปสนแล้วมันจึงมาก <Okay. S 2> มากพอที่จะให้โอกาสกลับมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อสร้างความดี อย่างกรรมที่จะต้องไปใช้วิิบากกรรมนั้นชะลอก่อนแต่ถ้าหากมาเกิดในเมืองมนุษย์แล้วไม่ทำอย่างที่ฟังโอวาทหรือที่ได้ตั้งใจไว้พอพอฟังเสร็จแล้วจะกระดีกระดาเตีเดียวโอ้โหลับปากถ้าพูดเป็นภาษาเราเๆนั้นเป็นภาษายามาโลกนะไม่ต้องห่วงเลยท่านเลย <laughs> ขึ้นมาคราวนี้เนี่ยเอาเธอ นกะถินหนึ่งปีก็จะทำสามพันวัดไี่ไปต้องห่วงใช่ว่าแต่สามพันวัดเลยสามหมื่นวัดก็เอาอและสามหมื่นวัดจะว่าแต่ปีละครั้งแล้วว่าทําทุกวันยังเอาอ่ฝายโน่นอันนี้ว่าเองนะทํานองนี้ทํานองนี้เออทํานองนี้แต่กับของท่านจะให้อวัดได้นมโนได้ฟังดูดูดีทีเดียวแต่แปลกเวลามาเกิดในเมืองมนุษย์ไม่ว่าจะมาจากข้างล่างหรือจาก ข้างบนบนสวรรค์นเนี่ยพอเข้าสู่กันมานดนาะตกศูนย์วูบ<อ>เปลี่ยนเป็นดวงทำทำเอกเป็นกายมนุษย์ยามันเกิดขึ้นลืม<อ>จะลืมทุกทีไม่รู้มันเป็นอย่างไงเนี่ยเหมือนพวกเราเนี่ยนักเรียนอนุบาลที่รักทั้งหลายทั่วโลกนี่เลยเนีย่ครูไม่ใหญ่ก็ต้องมานั่งเตือนอย่างนี้กันอยู่เรื่อยๆแหละขนาดทำบ่อยๆยังต้องเตือนบ่อยๆ นี่นก็ทําบ่อยๆลราจะคุ้นก็จะทําเองได้ <S <S <ช>ไม่อย่างนั้นก็ต้องเตือนกันทุกทีเลยเนี่ย<ช>กาคําเดิมๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรใหม่มันลืม<ช>แต่จพะพอถึงตรงนั้นมันจะลืมยกเวนบรมโพธิสัตท่านเกิดมาท่านละลึกชาติได้อย่างพระเวสสันดรเนี่ยที่พระสมมาสมุจาของเราพระองค์นี้ท่านไปบังเกิดขึ้นท่านเกิดมาก็พูดได้หลายชาตินะ บางชาติเกิดมาถือยาวมาด้วยเนี่ยโหสดบัณฑิตไงถือยาามาครับยาเนี่ยเป็นรากไม้ฝนฝนอะไรก็โรคลายหายหมดคือถ้าใครจะหายก็มาหาท่านถ้าใครมาหายก็ไปต้องมาอะไรเงี้ยก็จะมาถือยาวมานี่ไม่น่าเชื่อนะครับถือออกมาเนี่ยแล้วก็เป็นพระเวสสันดรเนี่ยพอเกิดมาพูดได้ แม่จ๋ามีอะไรให้ลูกทำทานบ้างอ,อแม่จ๋าจม่เหมือนกับตัวทัวไปเกิดเกิดมาก็ฮึลองแวกอย่างเงี้ยเอาอย่างเดียวอ่ะจะกินอย่างเดียวตอนนั้นท่านจะให้อย่างเดียวคนละเรื่องก,กันเห็นไหมให้ซะจนเคยเพราะเกิดมาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้เห็นไหมจ๊ะ ความสุขที่เกิดจากการให้มันยิ่งใหญ่เพราะหัวใจขยายมากกว่าสุขที่เกิดจากการจะไปเอาเขามันแคบมันเห็นแห่ตัตของเราแคบยิ่งไม่อยากให้คนอื่นยิ่งแคบถ้าอยากให้คนอื่นมันกว้างถ้าให้ไปแล้วยิ่งกว้างใหญ่ยิ่งหากจะให้ทั้งโลกโอกว้างกว้างกว้างไปเรื่อยๆอย่างนี้เพราะฉะนั้นนี่ เราเกิดมาสร้างบารมีก็ต้องตักตัวบุญกันให้เต็มที่สอนตัวเองให้ได้เตือนตัวเองให้ได้อย่าให้พยายมราธันเหนื่อยเลยนะจ๊ะแต่งมานั่งตักเตือนมานั่งอบรมกันอย่างนี้นะจ๊ะสิ่งเหล่านี้ฝันในฝันอย่างนี้ลูกทุกคนนสามารถฝันได้นะถ้าเข้าถึงพระธรรมกาย